ขายได้นะคะ ถ้ามีอันนี้ นี่นะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ว่ารีไซเคิลเราก็ไปขายได้นะคะ นี่นะคะ นี่เขายกกันมาเป็นลังๆอย่างนี้เลยนะคะ เพราะที่นี่ 6 โมงเย็นร้านทุกร้านก็ปิดแล้วนะคะ ถ้าทุกคนจะออกมาดื่ม ต้องซื้อแล้วก็พากันมาเองนะคะ นี่จะเป็นใส่พวกแก้วเป็นสีนะคะ เขาจะเขียนไว้ ใช้ขวดและก็ขวดใส่แยมอะไรบ้านเรานะคะ แล้วเขาก็ห้ามไว้ว่า ไม่ใช่เป็นหลอดไฟนะคะ เขาบอก Inga lampor เลยว่าห้ามใส่อะไรไว้บ้างนะคะ ห้ามใส่ถุงพลาสติกนะคะ ห้ามใส่พวกสแตนเลสนะคะ ที่ใส่แบตเตอรี่ต่างหากนะคะ จะมีเป็นตู้แยกไว้ต่างหาก นี่นะคะ เขาจะทำสัญลักษณ์ไว้เลย ตู้นี้เป็นถุงพลาสติกโดยเฉพาะนะคะ พวกพลาสติกทั้งหลายเอามาใส่ไว้ในตู้นี้นะคะ ยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ สือพิมพ์นะคะ ก็จะเขียนไว้ที่ Tidningar ห้ามเอาพวกพลาสติกมานะคะ หรือว่าเป็นกล่องพวกกล่องนมกล่องอะไรนะคะ ห้ามเอามาที่นี่นะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์เขาจะบอกไว้ พวกกระดาษที่ห่อหรือว่าเป็นกล่องๆที่เราใส่ของนะคะ ก็จะเอามา เขาจะเขียนบอกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นภาษาก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราไปอยู่ที่ประเทศไหนแล้วเราต้องไปเรียนรู้ภาษาถิ่นของเขา หรือว่าภาษาประจำ ภาษาประจำของประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งก็เหมือนคนไทยที่ใช้ภาษาไทย และก็ยังมีภาษาถิ่นแตกแยกไป อย่างเช่น ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้นะคะ ประเทศสวีเดนก็มีแบบนั้นนะคะ จะมีภาษาถิ่นของเขาเช่นกัน และคนแก่ๆที่นี่นะคะ เขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศ เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษค่ะ มันจะมีที่ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็ที่ใส่กล่องที่ห่อของมาที่ใส่ของมานะ แก้ว กระป๋องพลาสติกนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ